ผมอัตพลไทยศรีวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับตำแหน่งกรรมการผู้จัดการนะครับของบริษัทเจริญสุขโฮมพลัสครับผมบริการเรื่องบ้านคืองานของเราครับเราจะครอบคลุมทุกบริการเกี่ยวกับเรื่องของบ้านตั้งแต่ฐานรากนะครับจนจะไปถึงจบงานตกแต่งนะครับก็เลยทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านทางบริษัทเราก็เน้นบริการที่ให้ลูกค้าตอบโจทย์ให้ครบถ้วนครับผม สินค้าที่เราจะจำหน่ายนะครับก็เป็นสินค้าเกี่ยวกับโครงสร้างฐานรากตั้งแต่เหล็กอิฐหินปูนทรายนะครับงานโครงสร้างหลังโครงหลังคานะครับอุปกรณ์ฮาร์ดวงฮาร์ดแวร์จนไปถึงงานเกี่ยวกับตกแต่งบ้านเนาะก็จะเป็นพวกกระเบื้องสุขภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ของใช้ภายในบ้านก็แทบจะครบวงจรของเกี่ยวกับบ้านเลย สินค้าที่เราคัดเลือกเข้ามาในร้านนะครับก็อย่างแรกที่เราเน้นเลยเรื่องคุณภาพที่จะต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับตอบโจทย์กับลูกค้านะครับลูกค้าใช้แล้วไม่มีปัญหาในส่วนของราคาเราก็ดูในเรื่องราคาที่เหมาะสมที่สามารถลูกค้าจับต้องได้ซึ่งมีหลายๆแบรนด์ชั้นนำนะครับที่ทางบริษัทได้เข้าเอามาจัดจำหน่ายเช่นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไฟเบอร์ซีเมนต์เชอร่าปูนตานกอินทรีนะครับ หรือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสีนะครับ ที โอ เอ Beyer แล้วก็อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆอย่างเช่นเครื่องมือช่างแบรนด์สแตนเล่อุปกรณ์ เกี่ยวกับสกรูน็อตอิโนคอนนะครับแบรนด์อิโนคอนเราคัดเรื่องคุณภาพเป็นหลักในการเอามาจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้ตอบโจทย์เกี่ยวกับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับบ้านได้ถูกถูกต้องนะครับ ในปัจจุบันเนาะเราทราบถึงความต้องการของลูกค้าที่จะต้องการใช้สินค้าเกี่ยวกับบ้านได้ทันท่วงทีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องระบบการจัดส่งของร้านเรานะครับสั่งภายในวันได้ภายในวัน เราก็จะพยายามทำให้ลูกค้าได้รับบริการตัวเนี้ยให้ได้เร็วที่สุดเพื่อตอบโจทย์กับลูกค้านะครับที่จะเอาไปใช้งานครับผมพนักงานของเราทุกคนนะครับต้องมีความรู้ในเรื่องตัวสินค้าเพื่อที่จะแนะนำให้ลูกค้าใช้สินค้าในการแก้ปัญหาที่เขาต้องการให้ตรงจุดนะครับก็จะเป็นจุดเด่นของร้านเรา
เกือบเกือบทุกวันต้องมาซื้อพวกท่อประปาพวกอะไรพวกนี้บริการดีครับก็คือเดินเข้ามาก็ถามเลยว่าจะเอาอะไรชี้ช่องตรงไหนตรงไหนตรงไหนพนักงานต้อนรับดี
ก็โอเคเนี่ยของก็มีหลากหลายให้เลือกดีแล้วก็ก็สะดวกดีเดือนหนึ่งก็โอ้หลายครั้งอยู่มาเรื่อยๆ
ตามตับใจมันคือมัน ก็เดินเลือกก่อนเราถ้าอันไหนถูกใจก็เอาได้เงี้ยไปถึงก็มีคนแนะนำให้ดีอยู่ครับบ่อยอยู่ครับทำทุกปีก็ซื้อกันนี่แหละโอ้จำไม่ได้หรอกครับ <laughs> หลายปีอยู่แล้วครับตั้งแต่แรกๆเลยแหละวะ
ครับผมก็ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถเข้าไปชมได้ที่เพจร้านนะครับ บริษัทเจริญสุขโฮมพลัสอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หรือทุกช่องทางเลย เส้นทางการเดินทางนะครับ หลักๆเลยถ้าอยู่ในอำเภอนางรองก็มาทางถนนเส้นนางรองไปอำเภอปะคำนะครับ จะสังเกตเห็นร้านสีเขียวๆเลยใหญ่ๆเด่นชัดนะครับครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ บริษัทเจริญสุขโฮมพลัสอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บริการเรื่องบ้านคืองานของเรา ถ้าลูกค้าท่านใดได้เข้ามาใช้บริการนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับ การบริการที่ดีได้รับความรู้เกี่ยวกับสินค้าถูกต้องนะครับ เอาไปแก้ปัญหาการใช้งานเกี่ยวกับบ้านได้อย่าง ดีเยี่ยมครับ ขอบคุณครับ